หยุดดื่มกาแฟ 14 วัน 5 สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ก่อนจะไปฟังความรู้ดีๆ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเอรินะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมี plan อยากลดพุงลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อ ให้พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เราจะนอนหลับได้ดีมากขึ้น เพราะคาเฟอีนในกาแฟจะไปรบกวนวงจรการนอนหลับของเราค่ะ 2 ค่ะ วิตกกังวลน้อยลง เพราะคาเฟอีนจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกมีความเครียดมากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งคนที่มีความเครียดสูง ดื่มกาแฟมากๆ อาจจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ 3 ค่ะ การดูดซึมจะดีขึ้น เพราะสารแทนนินในคาเฟอีน จะยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็ก แคลเซียม และวิตามิน B อาจจะทำให้เราขาดสารอาหารได้นะคะ 4 ค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบมีผิวพรรณที่ดีนะคะ เพราะว่ากาแฟจะยับยั้งการสร้างคอลลาเจน ถ้าเราหยุดดื่มกาแฟก็จะทำให้ผิวของเรากลับมาสดใสแบบนี้เลยค่ะ และข้อที่ 5 ค่ะ ปวดหัวน้อยลง เพราะว่าการที่เราดื่มกาแฟต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะส่งผลให้เรามีอาการปวดหัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราหยุดดื่ม ก็จะทำให้อาการปวดหัวดีขึ้นค่ะ แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ หรือคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ